ครับสบายดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกับลุงภูไทอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงภูไทจะพาท่านผู้ชมไป ชมบรรยากาศนะครับการตึกปลาห้วยสีทนนะครับฝายห้วยสีทนนะครับ ก็ซึ่งเป็นฝายประจำหมู่บ้านนะพี่น้อง ก็มีความยาวพอประมาณนะครับบ่ยาวปานใดนะครับเพราะมันมีหลายบ้านหลายเมืองเนาะ ห้วยสีทนมาต่อกันนะครับบรรยากาศนะครับของการตึกปลาในมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศที่มัน มีฝนตกลิ้นนะครับหนาวเย็นจ้อยจ้อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็น ช่วงที่มี ดีพิกซันเข้ามาพอดีนะครับแต่ว่ามันบ่เข้าเซิงนะครับมันก็ห่างมันเข้ามาเนาะก็ ฝนตกนะครับหนาวเย็นนะครับถึงบรรยากาศที่หนาวเย็นนะครับ ก็บ่ใช้ปัญหานะครับสำหรับเซียนตึกปลานะครับ เขาเจ้าก็พากันมาแต่บ้านอื่นบ้านไกลเนาะพี่น้อง พากันมาจับจองมองหาที่นั่งที่ลงนะครับ หาทำเลที่มันเหมาะๆที่สุดสำหรับการตึกปลาในมื้อนี้นะครับ
เก็บมาเก็
เอิกแล้วแม่เป้ เป้เอิกนะแม่ ว่าเอิก
มันห่างแล้วหัวคอยมัน
เต็มย่อละแล้ว เอิกม้วน
มันสิกลัวไม้จะมันห่าง
เต็มแล้วแล้วละย่อละผู้ เอิกละแม่
โอ้
มองได้อันเงาไม้
เอาวะ เอาวะเขาสิได้ป่าอยู่เลย หายมาได้แต่หายมา
มันมันได้อยู่
เอาว่าเขาสิได้ป่าอยู่นะ
คุณน่ะ
เอาเลยแม่พง วางเลยแม่สุราเจ้าหา ไอ้พง วางเลยแม่สุราเจ้าหา
หน้าเนี่ย บอกคอยว่าจะ ผมเงาไม้เนี่ย
ไว้ไหน ได้เลยก่อนเลยครับ ได้หรือเปล่า ก่อนได้เรื่องเพื่อฟ้า
มันได้ปะบ่ได้ป่า
บรรยากาศในการตึกปลาห้วยสีทนในมื้อนี้นะครับ พี่น้องบ้านอื่นบ้านไกลเพิ่นก็มาบ่หลายปานใดครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเท่าที่ผมทราบมาเนาะจาก ผู้ที่มาเพิ่นก็บอกว่า บ้านใกล้ๆกันเนี่ยก็ตึกอยู่สองบ้านนะครับพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยตึกบ้านเขาเจ้านำนะครับแล้วเขาก็ แบ่งมาพีนำพี่น้องผู้ใดเพิ่นที่เคยมา ฝ่ายห้วยสีทนอันนี้เพิ่นก็มานะครับ บ้านเพิ่นเพิ่นก็บ่ตึกเพิ่นมาตึกบ้านผมนะครับ คนก็เลย บ่หลายปานใดนะครับ